น้องบิ๊กครับขวามือทางด้านโน้นดาวตลกน้องบาส นี่ครับ
เต็มที่เสียงสาร
อย่าลืมครับพี่น้อง วันพรุ่งนี้นะครับ
เต็มที่หน่อย
วัดของเรานี่นะครับมีการแข่งเรือนะครับพี่น้องปิดทองไหว้พระหลวงพ่อนาค ก็มีเรือเพชรทองคำ
อะไรกันเนี่ย
ของพันตำรวจโทสามารถเพชรคุ้มครับสวลำศักดิ์บางบานอยุธยา และก็มีเรือเพชรมงคลครับวัดบางบานครับบางบานอยุธยาเลยครับ
เปิดไมค์น้องบิ๊กด้วย
สิง อยู่พระ มองเพื่อนเปลืองปราดด้วยปัญญา อยู่ครบถ้วนทุกกระบวนท่า ดูแล เหนือกว่า เพื่อนฝูง เจ้าอย่าคิดมากเรื่องศักดินา เพื่อนอย่า เอามา มุ่นบก เราได้ เพื่อนดีเป็นมรดก ก็เหมือนมีโชคชั้นสูงเขาว่าเพื่อนกิน หาง่าย แต่ว่า เพื่อนตายหายาก ณวันนี้ ที่สำนัก เราได้เพื่อนรัก ดาวรุ่ง ถึงจะเปลี่ยนมือ มาถือปากกา ยังดีเสียกว่า คนกรุง
และมีเรือฟ้าอำนวยครับโดยผู้พันสำรวยก้อนหน้าประหาร และเรือสิงห์นองนา88นะครับสิบตำรวจโทวิเชียรครับจากจังหวัดอ่างทอง
ท่านรับรางวัลด้วยพี่ค่ะ
เรือหารนรงค์จากอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
เจ้าเสียงสาย หนุ่มบ้านไทย
แม่มีแบงค์ 500อีกปะเอ้ยแบงค์
อา
ยี่อ่ะไม่มีแล้ว
ชี พทำไร ทำนา มาอยู่สำนัก ก็รักศึกษา อาจารย์อย่างชั้นสูง
ยังสารตาเยิ้ม
เพื่อหนี ความโง่ งมงาย ที่คนทั้งหลาย เขาประนาม จึงมี วิริยะ คว ยายามมีความต่อยต่ำหมายมุ่งสำนักที่สา
รับรางวัลด้วย
ปราโมกก็เหมือนมีโชค
ขอบคุณมากนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจกับพระเอกสอนราม
นำทัพ มาพบเพื่อนดี เขามีหลัก ทั้งยศศักดิ์ ก็สู
ทางด้านด้านซ้ายด้วย
ง จะเทียบหลัก ด้วยศักดินา
รับอยู่คนเดียวเลย
เรามันกา
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ และก็ยังมีเรือพรประสิทธิ์วัดดาวเรืองจาก